สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูออยในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออยภัคมนค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในบทที่สองนะคะ เรื่องครอบครัวของเรา จุดประสงค์การเรียนรู้ในบทนี้ก็คือเล่าเหตุการณ์หรือเรื่องราวได้อย่างถูกต้องตามลำดับนั่นเองค่ะ เรามาดูใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าการลำดับเหตุการณ์ คำชี้แจงคือให้นักเรียนนะคะ เติมตัวเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม และเลขสี่ ตามลำดับเหตุการณ์ลงในวงกลมค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นการฉลองวันเกิด รูปภาพของเราก็จะมีการเป่าเทียน การจุดเทียน การตัดเค้ก แล้วก็การปักเทียนค่ะ นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ไหนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลำดับแรกคะ อ่า นะคะ เราก็ปักเทียนนะคะ เป็นลำดับเหตุการณ์ที่หนึ่ง หลังจากปักเทียน เราก็จุดเทียนเป็นลำดับที่สอง แล้วเราก็เป่าเทียนเป็นลำดับที่สาม แล้วเราก็ตัดเค้กเป็นลำดับที่สี่นั่นเองค่ะ ไปข้อที่สองกันค่ะ กิจวัตรประจำวัน ก็จะมีการกลับบ้าน ไปโรงเรียน ตื่นนอน แล้วก็เรียนหนังสือค่ะ นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ใดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลำดับที่หนึ่งคะ ใช่แล้วค่ะ เราตื่นนอนเป็นลำดับที่หนึ่ง หลังจากตื่นนอนเราก็ไปโรงเรียนเป็นลำดับที่สอง แล้วก็มาเรียนหนังสือเป็นลำดับที่สาม และสุดท้ายก็คือ กลับบ้านเป็นลำดับที่สี่นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ที่ได้ให้กิจกรรมดีๆสำหรับครูและนักเรียนในวันนี้ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ